เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆถูกๆเช่นเคย nissan march ปี 2010 ครับ ขายกันถูกๆที่ 69,000 บาทเท่านั้นเอง รถยังสวยครับ สีสันเดิมบาง เงาฉ่ำทั้งคัน แม็กเงาวับครับ ยางดอกหนาใช้กันอีกยาว 1.2 ประหยัดน้ำมันสุดๆเลย เกียร์ธรรมดาด้วย ระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่าย ไม่จุกจิก เล่มเอกสารชุดโอนครบ เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้ ตัวรถยังสวยสียังเงางาม 69,000 บาทครับ คุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆไว้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ภายในสภาพดีครับแผง control ไม่แตกหักไม่ชำรุดเบาะผ้าเดิมๆไม่ขาด พวงมาลัยสวยงาม หน้าเดิมหลังเดิมครับ ด้านหลังเบาะพับได้ใส่ของได้เยอะ ตะเข็บซอกมุมรอยพับยังอยู่ครบบอดี้ดีไม่มีชนหนัก พิกัดดูรถอยู่ แถวเทคนิคนครปฐมนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับ ประกอบการตัดสินใจให้ก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ